วันนี้จะมาอ่านพระสูตรให้ฟังในส่วนของพุทธวจนะหมวดธรรม เล่มภพภูมิ เหตุให้ได้ความเป็นจอมเทพ ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังมีชีวิตอยู่ในกาลก่อน เป็นมานพชื่อว่ามัคคะ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวมัคควา ได้ให้ทานมาก่อน เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวปุรินนทะ ได้ให้ทานโดยเคารพ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสักกะ ได้ให้ที่พักอาศัย เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าววาสวะ ย่อมทรงคิดเนื้อความได้ตั้งพันโดยคู่เดียว เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสหัสนัย ทรงมีนางอสุรกัญญานามว่าสุชา เป็นประชาบดี เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่าท้าวสุชัมบดี เสวยราชสมบัติเป็นอิสราธิบดีของเทวดาเหล่าดาวดึงส์ เพราะเหตุนั้นจึงถูกเรียกว่า เทวานมินทะ <coughs> ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพ เมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัตตละบท 7 ประการบริบูรณ์ เพราะเป็นผู้สมาทานวัตตละบท 7 ประการ จึงได้ถึงความเป็นท้าวสักกะ วัตตละบท 7 ประการ เป็นอย่างไรเล่า คือ 1. เราพึงเลี้ยงมารดาบิดาจนตลอดชีวิต 2. เราพึงประพฤติความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลจนตลอดชีวิต 3. เราพึงพูดวาจาอ่อนหวานตลอดชีวิต 4. เราไม่พึงพูดวาจาส่อเสียดตลอดชีวิต 5. เราพึงมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีในการแจกจ่ายทานตลอดชีวิต 6. เราพึงพูดคำสัตย์ตลอดชีวิต 7. เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิต ถ้าแม้ความโกรธพึงเกิดขึ้นแก่เรา เราพึงกำจัดมันเสียโดยฉับพลันทีเดียว เอวัง